จงสามัคคี เฮ้ย สันติจงบังเกิด สามัคคีซะไอ้โง่ ไปตายซะไอหมูอ้วน และจงสามัคคี ระวังทางขวาเจ้า พวกเจ้าจงเตรียมรับมือความแค้นของธนูฮันโซ กางเกงของข้า เจ้ากล้าได้ยังไงทำกับกางเกงของข้า ข้าจะเตะก้นเจ้าสหาย อย่างเจ้าไม่คู่ควรกับก้นมังกรข้า และเช่นข้ามันซะ โอเค มาลองคิดดูอีกทีมังกรอยากจะลองเปลี่ยนใจดู ยิงได้สวยมากสหายข้า ชัยชนะครั้งนี้อาจไม่สำเร็จได้หากไร้การเสียสละ ขอให้ความสะอาดกางเกงข้าไปสู่สุคติ ให้มันได้อย่างนี้สิใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วฟิตอย่าบอกใครเลย ขอบคุณที่แนะนำที่นี่นะแบทเจน เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเจ้าถึงรู้เรื่องน้ำยาปรับผ้านุ่ม เจ้าไม่ได้ใส่กางเกงนี่ เดี๋ยวนะ ทำไมข้าถึงใส่กางเกงล่ะ เราทั้งคู่เป็นหุ่นนะ แล้วเจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงไม่ใส่กางเกง
คุยเรื่องใส่กางเกงอยู่เหรอ
แบทเจียนไม่ต้องใส่กางเกง แล้วข้าล่ะ
คงเพราะความนิยมละมั้ง ฉันก็ว่าจะถอดกางเกงอยู่ถ้าไม่มีคนอยู่แถวนี้ เบอร์ซี่
มันน่ารังเกียจปะโถ
หมูน้อยของฉันน่ารักน่าชังจะตาย ฟังนะเซน ฉันจะประท้วง พวกเราจะเป็นขบวนการล่อนจ้อนให้โลกรู้ไปเลย เอาด้วยไหม
มาเริ่มกันเลย ถอดกางเกงเป็นสิ่งที่ดี ช่วยกันทำให้ถูกกฎหมาย ถ้าให้ถอดจะหยุดด้วยดี ถึงตอนนี้จะสู้จนตาย
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
สู้เพื่อสิทธิ์ที่จะไม่ใส่กางเกงน่ะ ถอดกางเกงเป็นสิ่งที่ดี ช่วยกันทำให้ถูกกฎหมาย จดหมายครับท่านประธานาธิบดี
คุณนำสิ่งที่ดีสู่ประเทศเราผู้หุ่นยนต์พระเยซูบินได้แต่จะกล่าวอะไรหน่อยไหม
เป็นเกียรติของข้ายิ่งนัก ข้าจะถอดกางเกงออกแล้วนะ
Piemations, yeah!